โหรดังทำนายดวงชะตาท่านชายอ้น มีดาวดีอยู่ในดวงเยอะ ดาวของคนที่มีเมตตาจิตสูง คนของประชาชน ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ เดินทางกลับไทยเป็นครั้งที่สองในรอบปี ระบุเดินทางมาเป็นการส่วนตัว ตั้งใจร่วมทำกิจกรรม น้อมรำลึก พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และทำกิจกรรมเนื่องในวันพ่อ ห้า ธันวาคม รวมถึงเดินทางท่องเที่ยวตามจังหวัดต่างๆ โดยไปแบบเรียบง่ายคาดจะอยู่นานสองสัปดาห์ ตอนนี้ใครก็พูดถึงท่านชายอ้นกันทั้งนั้นเลย อาจารย์ราชรามันขอพูดบ้าง ในฐานะที่ได้มีโอกาสได้สนทนากับท่านชายอ้น เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ ท่านชายอ้นเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ส่วนเวลาเกิดผมทราบ แต่ขออนุญาตไม่พูดแล้วกันครับ ท่านชายอ้นเป็นบุคคลที่มีดาวราหูอยู่ในลัคนา และก็มีดาวศุกร์เป็นตนุเศษด้วย ดังนั้นบุคคลที่มีดาวศุกร์เป็นตนุเศษนี้ เป็นคนที่มีจิตใจ เป็นคนที่มีเมตตาสูงมากนะครับ แล้วทำอะไรก็จะทำด้วยความจริงใจ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างที่เราเห็นกัน และที่สำคัญก็คือ ท่านชายอ้นเป็นที่ปรึกษาที่ดีความรักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย เต็มร้อย ท่านอยู่ที่ไหน ท่านพยายามเอาความเป็นไทย และก็สามสิ่งที่เป็นสถาบันหลักของชาติ ออกไปเผยแพร่อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นนะครับ การที่ท่านชายอ้นได้กลับมาก็ทำให้คนไทยหลายคนปิติ และใครที่ได้เจอท่านก็ยิ่งมีความชื่นชอบ แม้ขนาดผมอาจารย์ราชรามันเองเพียงแค่ได้สนทนาสั้นๆ พูดคุย ยังสัมผัสถึงความเมตตา ความอ่อนน้อมถ่อมตนของท่าน สุดยอดมาก ผมบอกเลยว่า ท่านชายอ้น มีดาวที่ดีอยู่ในดวงมากมายทีเดียว เป็นดาวที่ผมใช้ภาษาผมนะ เรียกว่าคนของประชาชน การเป็นคนของประชาชนที่ทำประโยชน์ให้ประชาชนได้ และเข้าถึงประชาชนอย่างแท้จริง นอกจากนี้ชาวเน็ตยังได้มีการส่งสติกเกอร์รูปหัวใจ และก็มีการแสดงความคิดเห็นไว้อย่างมากมาย อย่างเช่นแสดงความคิดเห็นว่าท่านชายอ้นถ่อมตน ท่านมีเมตตาสูงสุด แววตาท่านอ่อนโยนมากค่ะ อยากให้ท่านและน้อง รวมทั้งท่านแม่ กลับมาอยู่ไทยค่ะ ส่วนอีกท่านก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าท่านชายอ้นคือผู้มีบุญจะมาช่วยประเทศชาติและราชบัลลังก์ให้มีความยั่งยืนครับ ท่านอ่อนน้อมถ่อมตนกันเอง หน้าตามีเสน่ห์ หวังอย่างยิ่งว่าประเทศไทยไม่เหมือนเดิม ขอให้เป็นเช่นนั้นค่ะ เมื่อพูดถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนของท่านอ้น ก็จะขอนำเรื่องของคุณลุงเช็ดเหงื่อมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ ซึ่งหลายท่านก็อาจจะได้เห็นภาพแล้ว เป็นภาพของท่านอ้นกับคุณลุงท่านหนึ่งที่ได้เช็ดเหงื่อให้กับท่านอ้น โดยท่านอ้นซาบซึ้งใจ คุณลุงหนองคายขอซับเหงื่อให้ ระลึกเมื่อครั้งเคยเช็ดเหงื่อให้ ท่านอ้น สมัยที่ยังเป็นเด็ก ครั้งลุงรับราชการเป็นช่างเครื่อง เอฟ ห้า เรื่องราวสุดประทับใจ ท่านอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์ได้มีการเดินทางไปอีสาน เพื่อไปไหว้พระทำบุญ และเยี่ยมบ้านคนไทยในสวิต อเมริกาที่ร่วมคณะมาไทย ในครั้งที่สองนี้ด้วย ที่หนองคาย และร่วมโครงการทานน้ำใจ คนไทยสู่คนไทยโดยได้มอบเครื่องผลิตออกซิเจนให้กับโรงพยาบาลห้าแห่งในจังหวัดหนองคาย และพบปะชาวบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ก็ได้พูดคุยและถ่ายรูปอย่างเป็นกันเอง โดยในระหว่างพูดคุยกับชาวบ้าน ก็ได้มีคุณลุงท่านหนึ่งมานั่งคุกเข่ากับพื้น และขอเช็ดเหงื่อให้กับท่านอ้น ซึ่งปกติแล้วท่านอ้นจะไม่ให้ประชาชนนั่งคุกเข่าพนมมือไหว้ เพราะท่านบอกว่าท่านเป็นคนธรรมดา เป็นคนไทยคนหนึ่งเหมือนทุกคน แต่เหตุที่ท่านอ้นยอมให้คุณลุงคนนี้เช็ดเหงื่อด้วยผ้าขาวม้าที่ชาวบ้านเตรียมมา เพราะได้รู้ว่าสาเหตุที่คุณลุงมาขอเช็ดเหงื่อให้ท่านอ้น เนื่องจากสมัยที่ท่านอ้นยังเป็นเด็ก คุณลุงก็เคยเช็ดเหงื่อให้ท่านอ้นมาแล้ว คุณลุงชื่อเรืออากาศโทสุริยะใจดี ที่ได้รับฉายาว่าคุณลุงเช็ดเหงื่อ เคยเป็นช่างประจำเครื่องบิน เอฟ ห้า ที่เคยเฝ้า ตอนที่ท่านอ้นยังเป็นเด็ก เคยมีโอกาสได้เจอกับท่านอ้น และพี่น้องที่มายังลานจอดเครื่องบินที่กองทัพอากาศดอนเมือง ด้วยเพราะอากาศในเวลานั้นค่อนข้างร้อน ท่านอ้นมีเหงื่อออกมา คุณลุงสุริยะจึงช่วยเช็ดเหงื่อให้กับท่านอ้น โดยมาในวันนี้คุณลุงสุริยะเกษียณอายุราชการมานานมากแล้ว จึงดีใจมากที่ได้กลับมาพบท่านอ้นที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ได้เดินทางมาถึงหมู่บ้าน บ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ซึ่งคุณลุงสุริยะจึงตั้งใจมาหาด้วยความคิดถึง ท่านอ้นให้ความเป็นกันเอง พบปะพูดคุยกับชาวบ้าน ท่ามกลางอากาศที่ร้อน เหงื่อหยด คุณลุงจึงขอเข้าไปช่วยเช็ดเหงื่อให้ท่านอ้นอีกครั้ง เหมือนที่เคยได้ทำตอนที่ท่านยังเด็กๆ โดยขอนั่งที่พื้น และขอถ่ายภาพกับท่านอ้นไว้เป็นที่ระลึก เพราะสำหรับคุณลุงสุริยะแล้ว ลุงยังให้ความเคารพรักท่านอ้น เหมือนสมัยเด็กๆ ถือเป็นเรื่องราวที่สร้างความประทับใจ ปลื้มใจให้กับท่านอ้นเป็นอย่างมาก และได้พูดคุยย้อนอดีตอย่างมีความสุข มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของทั้งลุงสุริยะและท่านอ้น ท่ามกลางชาวบ้านหม้อ ที่ชมภาพประทับใจนี้ด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะกลายเป็นตำนานเรื่องเล่าขานคุณลุงเช็ดเหงื่อของหมู่บ้านเลยทีเดียว สำหรับการกลับมาไทยครั้งที่สองนี้มีเวลาสองสัปดาห์ท่านอ้นอยู่กทมนนทบุรีแค่สองวันในการไปเยี่ยมเด็กๆด้อยโอกาสเพื่อให้มีกำลังใจจากนั้นท่านอ้นมุ่งหน้าไปยังอ่างทองฉะเชิงเทราชลบุรีโคราชขอนแก่นอุดรหนองคายโดยใช้การนั่งรถยนต์แทนการนั่งเครื่องบินเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายเพราะมากันหลายคนกับพี่ป้าน้าอาที่เป็นคนไทยในอเมริกาสวิตเยอรมันที่สนิทสนมเคารพนับถือกันถือโอกาสกลับไทยไปเยี่ยมบ้านเกิดและพาท่านอ้นไปเที่ยวอีสานและไปไหว้พระอีกด้วย และล่าสุดวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้าน เฟซบุ๊ก ของคุณชมพูนุชนาคอนทัพก็ได้มีการลงภาพของท่านชายอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์พระโอรสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเข้าทำบัตรประชาชนไทยและพาสปอร์ตไทยโดยระบุว่าบัตรประชาชนใบแรกร้อนๆและพาสปอร์ตไทยร้อนๆมาแล้วจ้าโดยได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากต่างก็ชื่นชมว่าทรงน่ารักดูแล้วมีความสุข สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะถ้าหากว่าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ